Hola สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ติ๊กภาษาสเปนจะอธิบายเรื่องการบอกอารมณ์ความรู้สึกด้วยคำกริยา tener คำกริยา tener แปลว่ามี การที่เราจะบอกว่ามีอะไรก็คือ กล่าวคำกริยานี้แล้วก็ตามด้วยคำนาม ซึ่งก็อาจจะเป็นคำนามที่จับต้องมองเห็น หรือว่าเป็นคำนามธรรม ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จัก การบอกอารมณ์ความรู้สึกด้วยคำกริยา tener ตามด้วยคำนามธรรม ไปชมรายละเอียดกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะทบทวนการผันคำกริยา tener เป็น presente de indicativo นั่นก็คือผันเป็นปัจจุบัน ซึ่งผันไปตามบุรุษสรรพนามต่างๆ ได้ดังนี้ Yo tengo, tú tienes, usted, él, ella tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ustedes, ellos, ellas tienen. การที่ในภาษาไทยเราพูดอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็เลยอาจทำให้เข้าใจว่าไม่ได้แปลว่ามี ความจริงมันแปลว่ามี เพียงแต่ว่าในภาษาไทยเราไม่ได้พูดในรูปแบบเดียวกันกับในภาษาสเปน อย่างคำที่แปลว่าหิว ในภาษาสเปนก็คือ tener hambre แปลตรงๆว่ามีความหิว เราก็จะมาดูสำนวนลักษณะนี้ซึ่งก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง เริ่มจาก tener hambre อย่างเช่น tenemos hambre así que vamos a comer. Tener sed แปลว่ากระหาย อย่างเช่น Ella pide una bebida porque tiene sed. Tener frío แปลว่ารู้สึกหนาว อย่างเช่น Tengo mucho frío. Tener calor แปลว่ารู้สึกร้อน อย่างเช่น Cuando salgo a la calle tengo calor. Tener sueño แปลว่าง่วง อย่างเช่น Los niños tienen sueño temprano. Tener miedo แปลว่ากลัว อย่างเช่น Tenéis miedo de serpiente. Tener ganas de บวก infinitivo นั่นก็คือคำกริยาที่ยังไม่ผัน แปลว่าอยากจะ อย่างเช่น Ellos tienen ganas de fumar. Tener razón แปลว่าพูดถูกหรือมีเหตุผล อย่างเช่น No tienes nada de razón. Tener paciencia แปลว่ามีความอดทน อย่างเช่น Mis hijos tienen mucha paciencia. Tener cuidado แปลว่าระมัดระวัง อย่างเช่น Hay que tener cuidado al cocinar. เราก็ได้เห็นว่าสองสำนวนนี้ก็มีในภาษาไทยเช่นกัน ซึ่งในภาษาไทยก็นอกจากสองสำนวนก็มีอย่างอื่นอีก อย่างเช่น มีความรู้ มีความรอบคอบ มีความคิด ซึ่งก็แล้วแต่ว่าในภาษาสเปนจะนิยมใช้รูปแบบไหน แล้วก็ในภาษาไทยจะนิยมใช้รูปแบบไหนในแต่ละความหมาย การบอกความรู้สึกในภาษาสเปนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ การใช้คำกริยา estar ตามด้วยคำคุณศัพท์ ผู้ศึกษาภาษาสเปนก็ต้องศึกษาว่าสำนวนไหนเจ้าของภาษานิยมใช้รูปแบบไหน ติ๊กภาษาสเปนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการบอกอารมณ์ความรู้สึกไม่มากก็น้อย รูปแบบนี้เจ้าของภาษาก็นิยมใช้พอๆกับการใช้คำกริยา estar ตามด้วยคำคุณศัพท์ ก็ต้องขอบคุณที่ได้ติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า Gracias, adiós.